สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอมอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะข้างหลัง แล้วตอนนี้คือเอมอยู่ <laughs> ท่ามกลางหิมะอยู่ตรงบ้านหน้าบ้านแม่ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ-7 -8 ได้ค่ะ เมื่อ 2-3 วันก่อนเนี้ยค่ะ ทุกคนคือหิมะตกแล้วเมื่อวานเนี้ยค่ะ เหมือนมีเป็นพายุหิมะค่ะ ที่บ้านแม่ วันนี้หิมะก็เลยแบบหนาด้วยค่ะ แล้วก็ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะทุกคน เอมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าการที่มาอยู่บ้านแม่เนี่ยค่ะ หน้าร้อนกับหน้าหนาว <laughs> ว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็คนที่เนี่ยค่ะ คนชนบทที่บ้านแม่ค่ะ เขามีวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตหน้าหนาวยังไงค่ะ อย่างแรกเลยค่ะทุกคน อากาศซึ่งแตกต่างกันอย่างแน่นอน อย่างอากาศร้อนบ้านแม่ค่ะ ก็คือที่เนี่ยจะร้อนมาก แล้วก็มีลมด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดออกมานอกบ้านแบบนี้ค่ะ เข้าบ้านไปอ่ะ สีผิวเปลี่ยนเลย แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ ที่นี่หน้าร้อน กลางคืนก็จะอากาศเย็นค่ะ มาอยู่ที่เนี่ยไม่ได้แบบต้องการแอร์หรือว่าพัดลมใดๆเลยค่ะ แล้วคือหน้าหนาวเงี้ยค่ะ เอมอ่ะเพิ่งมาอยู่ที่บ้านแม่ครั้งแรก มาเที่ยวครั้งแรกหน้าหนาวค่ะ เอมอ่ะเห็นครั้งแรกเอมแบบตื่นเต้นมากเลย <laughs> คือมาจากแบบเด็กเมืองร้อนอ่ะ ไม่เคยเห็นหิมะค่ะ พอมาอยู่ที่เนี่ยได้เห็นหิมะ มันก็รู้สึกแบบตื่นเต้น <laughs> แล้วก็แบบว่าอารมณ์แบบเฮ้ยอยากเล่น <laughs> แต่พอมาอยู่สักพักนึงมันเริ่มเกิดอาการเหมือนแบบมันมีข้อเสียด้วยค่ะ ก็คือผิวแห้งมือแห้งค่ะ เหมือนเวลาเราล้างมือน้ำที่เนี่ยมันเย็นมาก แล้วก็เวลาเหมือนแบบหิมะละลายค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบสุดๆเลยค่ะ ทั้งลื่นจะต้องแบบเหมือนเกร็งเท้า แล้วก็มันก็จะเป็นแบบว่ามันดำๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือที่บ้านอะเลี้ยงแกะเลี้ยงหมาเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเหมือนแบบว่ากลิ่นขึ้นมาเงี้ยค่ะ หลังจากที่หิมะละลายไปแล้วค่ะ แล้วก็อย่างที่สองค่ะทุกคน ที่บ้านแม่ค่ะ ไม่มีฮีตเตอร์ <laughs> ที่เนี่ยจะต้องใช้เป็นเตาผิงค่ะ ที่ตุรกีค่ะ เขาเรียกว่าโซบะ เตาเนี้ยสามารถทำได้ทุกอย่าง <laughs> เหมือนบรรเทาความหนาวให้ความอบอุ่น อุ่นอาหาร ต้มชา ทำกับข้าว ทำขนมปัง ปิ้งย่าง <laughs> อะไรอยู่ในเตาเนี้ยค่ะ คือได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ทุกคนค่ะ เอมขอเมาส์ แม่สามีหน่อยค่ะ เรื่องเตาผิงอะค่ะ เขาอะเป็นคนที่แบบว่าใส่ฟืนสุมไฟไม่หยุดเลย ก็คือมันอยู่ในห้องใช่ไหม เราอะก่อเตาผิงแค่ห้องเดียว แล้วแม่สุมไฟไม่หยุด คือมันร้อนมาก ร้อนแบบร้อนมาก แต่แม่เขาบอกว่าเขาไม่ร้อน เขาหนาว แต่เอมนี่คือแบบหน้านี่คือร้อนไปแล้วอะ จนแบบว่าจะต้องเดินออกจากนอกห้องอะค่ะ เพื่อแบบไปหาความเย็นค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เรื่องที่3ค่ะ อันนี้เป็นเรื่อง <laughs> การอาบน้ำค่ะ หน้าร้อนอะเราอะจะสามารถอาบน้ำร้อนได้ เพราะเหมือนที่บ้านแม่ค่ะ เขาจะมีเหมือน ไม่ใช่บ้านแม่มีทุกบ้านเอมเห็น เหมือนถังน้ำที่เป็นสแตนเลสอะค่ะ อยู่บนหลังคา แล้วคือเหมือนเราจะใช้ น้ำร้อนนะคะ จากเหมือนแสงอาทิตย์อะค่ะ จากพระอาทิตย์อะค่ะ ให้มันแบบมันทำความร้อนใช่ไหมคะ แล้วเราก็เปิดเหมือนก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นอย่างเงี้ยค่ะ อาบได้เลย แต่คือหน้าหนาวค่ะทุกคนค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ คือเราอ่ะจะต้องต้มน้ำอาบเอง การต้มน้ำเนี่ยค่ะ คือในห้องน้ำอ่ะ มันจะมีเหมือนถังสแตนเลสอะค่ะ ใหญ่ๆสูงๆอะค่ะ แล้วก็ข้างล่างอะสามารถที่จะก่อฟืนได้ เราจะต้องต้มน้ำแบบนั้นนะคะ เพื่อที่จะอาบ การต้มน้ำอาบเนี่ยค่ะ ก็คือจะต้องใช้เวลา นานเลยอะพักนึงอะ แล้วก็กว่าจะได้อาบอะค่ะทุกคน <laughs> ก็ต้องใช้เวลานานหน่อยในการรอน้ำเพื่อที่จะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ แต่ถ้าเกิดต้มไปแล้ว แล้วเราไปอาบเลยอย่างเงี้ยค่ะ สักพักนึงแล้วเราไปอาบเลยอย่างเงี้ยค่ะ แป๊บเดียวน้ำร้อนก็หมดค่ะ น้ำเย็นก็จะมาแทนแล้วค่ะ พอเราต้มน้ำเสร็จใช่ไหมคะ พอเราต้มน้ำไปเรื่อยๆ น้ำมันก็จะกลับเหมือนไปเก็บข้างบนนะคะ ข้างบนหลังคา แล้วก็เราก็สามารถเปิดก๊อกน้ำ ที่เป็นน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะคะ เราก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ เราก็อาบกันแบบนั้น แล้วการที่เราต้มน้ำอาบในแต่ละครั้งอะค่ะ คือจะต้องอาบทั้งบ้านค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ก็ต้องทยอยกันอาบ แล้วมันเป็นปัญหาสำหรับเอม คือเอมอาบน้ำทุกวัน อยู่ที่อิสตันบูลคือมันมีเหมือน เขาเรียกว่าอะไร ฮีตเตอร์ มีเครื่องทำน้ำร้อนใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวหิมะตกอะไร จะต้องอาบน้ำทุกวันอยู่แล้วไง เราติดอาบน้ำทุกวัน แต่พอมาอยู่เนี่ยค่ะ มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเอมคือการไม่ได้อาบน้ำ มาอยู่เนี่ยต้องอาบน้ำ วันเว้นวัน 2 วันอาบทีอย่างเงี้ยค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยเหมือน เป็นปัญหาเรื่องในการอาบน้ำสำหรับหน้าหนาวค่ะ มันก็ใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ลำบากนิดนึงในการต้มน้ำอาบค่ะ ที่แรกค่ะทุกคน นุชันบอกเอ็มว่า เนี่ย ถ้าอยู่แบบจะอาบน้ำนะ จะต้องต้มน้ำอาบเอง คือเอ็มอ่ะไม่รู้หรอกว่าบ้านเขาจะมีแท้งน้ำใหญ่ๆเพื่อต้มน้ำเงี้ย เอ็มก็กังวล เฮ้ย แล้วถ้าเกิดแบบ เอ็มต้มน้ำยังไงอะใช้เวลาต้มฝ่าจะแบบต้มในหม้อหรอ หรือยังไง เราต้องไปเทใส่ในถังน้ำหรอ แล้วคือถังเดียวมันอาบไม่พออะ <laughs> ทีแรกกังวลทีแรกอะเอาจริงๆแอบไม่อยากมาบ้านแม่หน้าหนาวก็เพราะว่าเรื่องการอาบน้ำนี่แหละนุชชันเคยบอกเอมมาก่อนไงที่จะมาอยู่ที่นี่เพราะเขาเห็นเอมอะอาบน้ำบ่อย เนี่ยแหละค่ะทุกคน แล้วก็เรื่องที่4ค่ะทุกคน คือบ้านแม่หน้าหนาวค่ะ จะต้องเปิดก๊อกน้ำไว้ตลอดเลยค่ะ ห้ามปิดน้ำ ใช้น้ำเสร็จก็ห้ามปิดน้ำค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปิดปุ๊บท่อน้ำอะค่ะ ท่อน้ำมันก็จะเป็นน้ำแข็ง มันก็ไม่สามารถใช้น้ำได้ใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำที่บ้านแม่ค่ะ เขาเป็นน้ำฟรี เป็นน้ำที่มาจากภูเขาค่ะ ในหมู่บ้านเขาเนี่ยจะมีเหมือนแท้งเก็บน้ำแล้วก็กระจายตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนใช่ไหมคะ น้ำมันก็จะแบบเบามั่งแรงมั่ง เพราะว่าหน้าร้อนนะคะ คนจะเยอะค่ะ คนเขาก็จะกลับบ้านมากันเยอะ ใช้น้ำกันเยอะ แต่น้ำที่เนี่ยค่ะทุกคน มันกินได้ค่ะ เอ็มมาแรกๆอ่ะ เอ็มไม่กินนะ เอ็มคิดว่ามันเฮ้ยกินได้เหรอวะ นุชชันบอกว่าเฮ้ยยูกินได้นะ คือเขากินมาตั้งแต่เด็กไง แล้วน้ำมันก็แบบสะอาดมันมาจากภูเขานะ หลังๆค่ะ เอ็มก็กินนะ แรกๆเอ็มก็ให้นุชชันซื้อน้ำมาให้กิน หลังๆเอ็มก็เปิดก๊อกกินปกติค่ะ แล้วแถมน้ำมันก็เย็นเหมือนแบบน้ำเย็นแบบชื่นใจด้วยค่ะทุกคน แล้วก็อย่างที่5นะคะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของเอมนะคะ คือหน้าร้อนนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เหมือนมันมีแดดเนาะ มันแบบมันสดชื่นมากกว่าหน้าหนาว เอมว่าหน้าหนาวค่ะ มันรู้สึกเหมือนแบบว่ามันหม่นๆ <laughs> มันเหมือนแบบไม่ค่อยจะมีอารมณ์ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของเอมนะคะ ที่แบบหน้าร้อนกับหน้าหนาวช่างต่างกันเหลือเกิน แล้วอย่างสุดท้ายค่ะทุกคน คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าคนตุรกีเขาชอบกินชามาก แล้วคืออย่างหน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะ กินวันหนึ่ง3เวลาแล้วใช่ไหมคะ หน้าหนาวอ่ะเขาก็แบบดื่มกันทั้งวันเลยค่ะ ชากาแฟอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็จะมีชาอย่างอื่นด้วยค่ะ อย่างแม่เขาก็จะกินชาเหมือนเป็นดอกเหมือนดอกลินเดนอย่างเงี้ยค่ะ ชาแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะกินเหมือนแบบกินทั้งวันเลยแบบอะไรที่มันร้อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซุปค่ะทุกคน <laughs> เอมมาอยู่ที่บ้านแม่นี่คือแบบแม่ทำซุปแบบเกือบทุกวันจนแบบเอมจะแบบจะอ้วกออกมา <laughs> คือแบบเฮ้ยกินได้ไงซุปทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนค่ะถ้าทุกคนได้ยินเสียงแกะเสียงหมาเสียงนก <laughs> นี่คือต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงแกะเนี่ยแหละค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเหมือนความรู้สึกของเอมที่บ้านแม่นะคะ ที่มาบ้านแม่ค่ะ ที่ต่างจังหวัดว่าความรู้สึกมันแตกต่างกันระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนค่ะ แล้วก็การใช้ชีวิตมันก็ต่างกันด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน คือหน้าหนาวอ่ะในหมู่บ้านเนี้ยค่ะ มันจะเงียบมากเลยค่ะ ไม่ค่อยมีคนอยู่ เพราะว่าส่วนมากค่ะ คนเขาก็จะไปทำงานที่ต่างจังหวัดไปทำงานที่อื่นกันนะคะ ส่วนมากที่อยู่ ก็จะเป็นคนแบบ คนแก่อะไรเงี้ยค่ะ <laughs> เขาก็จะอยู่บ้านนะคะ ส่วนหนุ่มๆสาวๆเด็กๆก็จะไปแบบ ในเมืองในต่างจังหวัดเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดหน้าร้อนเงี้ยค่ะ จะคึกคักมากเลย เพราะว่าคนเขาจะกลับบ้านกันเงี้ยค่ะ ช่วงซัมเมอร์ช่วงวันหยุดยาวเงี้ยค่ะ คนก็จะเยอะมากค่ะ เนี่ยแหละค่ะทุกคน ก็เป็นชีวิตที่บ้านแม่ค่ะ เอ็มก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็มานั่ง เล่าให้ฟังท่ามกลางบรรยากาศหิมะแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม วันนี้เอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนคะหิมะหนามากทุกคนเห็นบูทเอ็มไหมคะ อันนี้ข้างล่างมันแข็งนะ เนี่ย ทุกคน <laughs> ที่บ้านแม่คือแบบหนาวมาก <laughs> เนี่ย